สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามานาเนาะค่ะ มื้อนี้มากินข้าวป่า พ่อใหญ่พามาสูบปลา มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินข้าวป่านำกัน มาเก็บปลาซอยเนี่ยค่ะ ปลากะหลายหลาย
สวัสดีค่ะ
เอากะสิ นี่
สวัสดีค่ะ
คนน้อยกะมาค่ะ
ตื่นแล้วนะคะ อีแม่
ซอยกันล้างปลาเก็บปลานะคะ ไป
อันนี้คืออิหยังก็
กะต่ามาล้างปลา คอยย่างเด้อ กิ่งลงเด้ โอ๊ย กะต่าเหี่ย
เอา โดนๆ เทื่อเฮาสิได้มาเฮ็ดจังซี่ เพราะว่า
ไประวังมันเปื้อน หลายหลายเนาะค่ะ ปลาหลายสุดปี แต่ว่าปีนี้ว่าบ่ค่อยมีปลา สาอื่นบ่มี แต่ว่าสาเฮาก็มีคือเก่า
อิหยังก่อ เจ้าฮ้องว่าอิหยังก่อ
จาก ปลาก็มีแต่โตงามๆ อันเขาเจ้ามาเซาเฮ็ดนาปังนะคะ ให้เพิ่นเฮ็ด พ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ด
แต่ว่าที่จริงเป็นนาเฮาบ่
แม่น ให้เพิ่นเซาเฮ็ด เฮาต้องให้เพิ่นเซาปีแรกนี่นะคะ
โอ้
พาคนน้อยมาเที่ยวทุ่ง เดี๋ยวไปเอิ้นเอา เดี๋ยวไปฮับ บ่มีรถ เดี๋ยวไปฮับเอา อยู่ในสา ทุกคนอยู่ในสาหมดแล้ว
โอ้ย หิวข้าว
หิวข้าวก็อดเอาก่อน บ่มีคนย่าง บ่มีคนเผา เจ้าของต้องไปเผา
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ไฟก็บ่ติด ทำไมไม่เรียบร้อยล่ะคะ แม่ห้างเฝ้า พี่น้องเผาปลา บ่ อันตัวใหญ่มีแต่ว่าบ่เผาเด้อค่ะ เผาตัวเท่าๆ น้อยๆ มันจังสุกไวได้กินพะนะ อยู่นาก็สิทางลมแฮง แม่เอมมาซอยล้างซอยเก็บ
ปลาเดี๋ยวอาจจะตายก่อนนะคะ
โอ้ย ตาย โอ้ยค่ะ
พ่อใหญ่ปอง พ่อใหญ่เถิง พ่อใหญ่เติง นี่นะคะ วันนี้เรามีเสบียง สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
อ่ะ เอาบาดนี้ สิล้างปลาซอยแม่เอ็มแล้ว มันสิตายก่อน
อันนึงหม้อ
เออ
เดี๋ยวมันสิตายก่อน
แม่
ก็เบิ่งปลาเนี่ย
ล้างปลาได้ป่ะนี่ พุ่น พุ่น ตะตุ่ม อ่ะ แพง
อันนี้เทใส่นี่ นี่มันก็ล้าง
อ๋อ นี่คือน้ำที่เขาสูบออกมาติ ปลาปลาไหล นี่นะคะปลา
เนี่ยมันตายก่อน
ข้าวโพดได้อีหล่า เอาออกจากขี้ตม
ข้าวโพด
แม่เอ็มบอกเอามาวางไว้
ว่าสิเก็บกิน
กระถางหน่อย
เบิ่งเพิ่นเก็บ ปลาหลายๆ ค่ะ ฤกษ์งามยามดี ใกล้วันสระปลาแล้ว อยู่ไสแม่ นั่นนะ ใช่ ปาด เอาใส่มา มา อุ้ย แม่สิเบิ่ง ตัวบักใหญ่
อันนี้ก็ปลาเข็งนะจ๊ะ
แม่ก็ลืมเอา
นี่ปลาเข็งไง
ย่างไปเอาอัน
ปาด
อีหล่าย่างไปเอาซ้ำให้แม่เนี่ย
อยู่ไสแม่
เอามาใส่กินก่อนไปตาม กันคนพอแล้ว กันเขาเอามาใส่ย่างกินกันได้ใช้งานอ่ะ
เอามาเบิดเลยบ่แม่ เย็นดี นี่นะคะ เป็นเถียงนา ไม่ง่ายเด้อ สาธุ สาธุ ไหนล่ะช่าง ปึ๊บ เอา โอ้ หมวกสิปลิว อ๋อ นี่ไง เนี่ยค่ะ เอาไปตักปลา วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อันนี้ อุ้ย คอปกหนูก็บ่ได้เอาลง อ่ะ แม่เอ็ม
นะคะ เอาเพิ่นมาเบิ่งพี่หลาย มาเบิ่งโตปลาลูก เด้อ พี่น้องผู้ใดสิสั่ง สั่งได้เด้อค่ะ พุ้นน่ะโตปลา
มาเอาถึงบ้านเลยนะคะ
นี่ โตปลาดุกมีแต่โตงามๆ เด้อค่ะ
แต่ว่าไม่เจียนสั่งแล้วโลหนึ่งกับปลาค่อ อย่างละโลหม้อ ออเดอร์เข้าแล้ว
ออเดอร์เข้าเลย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งโตปลาดุกแหน่
ปีว่าหั้นกับปีนี้อันใดหลายกว่ากันแม่
ปีว่าหั้น เบิ่ง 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 บอกกันเบิ่งโตปลาดุก อุ้ย สะออน
โอ้ย หิว
หิวบอกไปเบิ่งปลาเผาเอา เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ โตเหลืองเหลือง
ใส่ห้าเผาอยู่ใส่
พุ่น อยู่ทางมันบ่ล้ม มันล้มหั่นเด้ ดังไฟบ่ติดเหมือนซะ
ไป ไปเร็ว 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 ปลาดุก โอ้ย อันนี้ปลาอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาเลยนะคะ ปลาอหย่างนี้ แบนๆ หนูบ่ค่อยมากินปลานี่ หนูมากินปลาดุกกับปลาค่อ ก้างหลายๆ ใส่โซแน่พ่อ โอ้โห สั่งได้นะคะ ฮักแพง มอนละอันถ่ายคลิป
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ
คุณน่ะ ผู้ขาย
จ้า สั่งได้ค่ะ
เอาเบิ่งบรรยากาศไปค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศ EP 2 ให้ดูนะคะ ไปเบิ่งกันว่าสิได้ปลาหลายส่ำใด หรือว่าสิเผาปลากินจั่งใด สิติดบ่ สิได้กินบ่ เจอกันค่ะ